รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการพลังงานวันนี้และดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะและวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะไปรับชมกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะมาที่ข่าวของโครงการหลวง MOU กับปตท.และ OR ค่ะการลงนามความร่วมมือครั้งนี้นะคะเป็นการสานต่อการดำเนินการพัฒนาปลูกกาแฟอาราบิก้าโดยนำผลสำเร็จนะคะจากความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงกับกลุ่มปตท.นะคะซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ขยายผลไปสู่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอนะคะที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะซึ่งในแง่ขององค์ความรู้นะคะทางวิชาการการพัฒนาระบบการปลูกกาแฟคุณภาพมีมาตรฐานพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ควบคู่ไปกับการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะให้กับแหล่งต้นน้ำของประเทศด้วยค่ะ
นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานและร่วมลงนามในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงกับปตท.จำกัดมหาชนและบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนในโครงการวิจัยและพัฒนาการปลูกและการผลิตกาแฟระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากโดยมีพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงคุณอรรถพลเลิศพิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนและคุณจิราพรขาวสวัสดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนร่วมลงนาม การลงนามในความร่วมมือครั้งนี้เป็นการสานต่อการดำเนินงานพัฒนาการปลูกกาแฟอาราบิก้าโดยนำผลสำเร็จจากความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงกับกลุ่มปตท.ที่เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ขยายผลไปสู่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากทั้งในแง่องค์ความรู้ทางวิชาการการพัฒนาระบบการปลูกกาแฟคุณภาพมีมาตรฐานพัฒนาศักยภาพเกษตรกรให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ควบคู่ไปกับการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับแหล่งต้นน้ำของประเทศ คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์เปิดเผยว่ากลุ่มปตท.ได้ร่วมกับมูลนิธิโครงการหลวงดำเนินโครงการวิจัยและพัฒนาการปลูกและการผลิตกาแฟระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนณตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันในวันนี้จึงเป็นการสานต่อความร่วมมือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก นอกจากนั้นในด้านสิ่งแวดล้อมสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท.มีแผนในการฟื้นฟูป่าจำนวน สองร้อย ไร่ ควบคู่กับการสร้างรายได้ร่วมกับชุมชนด้วยการพัฒนารูปแบบเพื่อปรับเปลี่ยนการใช้ประโยชน์ที่ดินจากวิธีการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเป็นการปลูกไม้ป่าที่เป็นไม้พื้นถิ่น ควบคู่กับไม้ผลเศรษฐกิจที่เหมาะสมกับพื้นที่ อาทิอะโวคาโด พลับ แมคคาเดเมีย และไม้พื้นล่างเพื่อเพิ่มรายได้ในระยะสั้นซึ่งในระยะแรกจะพัฒนาโมเดลการปลูกป่าดังกล่าวโดยใช้องค์ความรู้จากงานวิจัยของสถาบันเพื่อให้เกิดการสร้างรายได้ควบคู่กับการฟื้นฟูระบบนิเวศจำนวน สามสิบ ไร่ในบริเวณพื้นที่สำนักงานโครงการหลวงเลอตอสำหรับเป็นพื้นที่สาธิตในการถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนโดยรอบและสนับสนุนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบการฟื้นฟูพื้นที่ป่าอย่างยั่งยืนพร้อมกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนสร้างความยั่งยืนด้านรายได้ดูแลสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศอย่างสมดุลไปฟังเสียงคุณอรรถพลกันค่ะ
โครงการวิจัยและพัฒนาการปลูกและการผลิตกาแฟ ระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ณ ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งปตท.ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทั้งในมิติของการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานแก่ชุมชน การส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน และการสร้างความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย เกิดการสร้างรายได้ควบคู่กับการฟื้นฟูระบบนิเวศ สามสิบ ไร่ ในบริเวณพื้นที่สำนักงานโครงการหลวงเลอตอ ให้เป็นพื้นที่สาธิตถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนโดยรอบ โดยมุ่งหวังให้เป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบการฟื้นฟูพื้นที่ป่าอย่างยั่งยืนต่อไป ให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ และฟื้นคืนผืนป่าให้กลับมาสมบูรณ์ นอกจากนั้นบริษัทปตท.ในกลุ่มปตท.คือบริษัท ปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ก็จะสนับสนุนด้านการตลาดให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกกาแฟในพื้นที่ ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มศักยภาพเศรษฐกิจของชุมชนอย่างยั่งยืนสืบไปครับ ขอบพระคุณครับ
ทางด้านคุณจิราพรขาวสวัสดิ์เปิดเผยว่าความร่วมมือกับมูลนิธิโครงการหลวงในการพัฒนาความรู้เกษตรกรชาวเขาควบคู่กับการจัดการสิ่งแวดล้อมจากการผลิตกาแฟให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน สอดคล้องกับกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจของ โอ อาร์ ที่มุ่งเน้นการเกื้อกูลสังคม และสร้างความเติบโตอย่างยั่งยืน เป็นองค์กรชั้นนำระดับโลกที่สร้างคุณค่าและสร้างพลังบวกให้กับสังคม มุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจ โดยมีความรับผิดชอบทั้งต่อผู้บริโภค เกษตรกร สังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม ขับเคลื่อนการเติบโตร่วมกัน สร้างชุมชนน่าอยู่ และสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ โดยที่ผ่านมาได้รับซื้อเมล็ดกาแฟดิบจากโครงการหลวงกว่า สองจุดห้า ล้านกิโลกรัม เพื่อนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ คาเฟ่อเมซอน สามารถสนับสนุนเกษตรกรชาวเขากว่า แปดร้อย ราย ในพื้นที่โครงการหลวงในจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย และแม่ฮ่องสอน ให้มีรายได้และอาชีพที่มั่นคง
บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ดิฉันต้องขอขอบพระคุณท่านองคมนตรีที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ โครงการวิจัยและพัฒนาการปลูกและการผลิตกาแฟระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อทั้งผู้บริโภค สังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม โดยมีเป้าหมายในการขับเคลื่อนการเติบโตร่วมกัน ร่วมสร้างชุมชนน่าอยู่ และสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ ในทุกที่ที่ โอ อาร์ เข้าดำเนินธุรกิจ ด้วยประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจร้านค้าคาเฟ่อเมซอนมาอย่างยาวนาน และความพิถีพิถันในการคัดเลือกเมล็ดกาแฟดิบที่มีคุณภาพ ซึ่งสอดคล้องกับความมุ่งมั่นในการวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์อาราบิก้า ควบคู่กับการพัฒนามาตรฐานการผลิตกาแฟเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ
กฟผ.เปิด สาม เว็บไซต์หนุนธุรกิจส่งเสริมพลังงานสีเขียว ที่ทางกฟผ.ร่วมนำไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำค่ะ เปิดให้บริการ สาม เว็บไซต์นะคะประกอบด้วย Green Link Marketplace ซึ่งเป็นตลาดกลางนะคะในการซื้อขายสิทธิ์การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ตลอดจนเปิด อี แก ที Green Credit นะคะในการให้สืบค้นข้อมูลผลิตภัณฑ์พลังงานสีเขียวของกฟผ.เพื่อที่จะร่วมกันผลักดันกลไกการผลิต และใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ลดปัญหาภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ
กฟผ.เปิด สาม เว็บไซต์ตลาด เร็กซ์ หนุนธุรกิจส่งเสริมพลังงานสีเขียว กฟผ.ร่วมนำไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ เปิดให้บริการ สาม เว็บไซต์ประกอบด้วย Green Link Marketplace เพื่อเป็นตลาดกลางซื้อขายสิทธิ์การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน เร็กซ์ รวมทั้งเปิด iRex Issuer สำหรับเป็นช่องทางให้ความรู้ในการขึ้นทะเบียนผู้ขาย โรงไฟฟ้า และการให้การรับรอง เร็กซ์ ตลอดจนเปิด อี แก ที Green Credit ให้สืบค้นข้อมูลผลิตภัณฑ์พลังงานสีเขียวของกฟผ.เพื่อร่วมผลักดันกลไกการผลิตและใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ลดปัญหาภาวะโลกรวน คุณประเสริฐศักดิ์ เชิงชวโน รองผู้ว่าการพัฒนาโรงไฟฟ้าและพลังงานหมุนเวียนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่ากฟผ.มุ่งมั่นในการมีส่วนร่วมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกที่รุนแรงมากขึ้น หรือภาวะโลกรวนที่เกิดจากภาคการผลิตไฟฟ้า ซึ่งที่ผ่านมากฟผ.ได้เปิดตัวเป็นผู้ดำเนินการซื้อขายสิทธิ์การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน Renewable Energy Certificate เร็กซ์ ของประเทศไทยอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสนับสนุนการซื้อขาย เร็กซ์ ให้เข้าถึงง่ายและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น จึงได้เปิดให้บริการ สาม เว็บไซต์ได้แก่ Greenlink Marketplace เว็บไซต์ greenlink egat dot co dot th สำหรับเป็นตลาดกลางซื้อขาย เร็กซ์ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป สอง iRec Issuer ทางเว็บไซต์ irec issuer dot egat dot co dot th สำหรับบริการให้ความรู้ขึ้นทะเบียนผู้ขายขึ้นทะเบียนโรงไฟฟ้า รวมถึงให้การรับรองและส่งมอบ เร็กซ์ ตลอดจนรับสมัครหน่วยงานที่สนใจ ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประเมินภายนอก หรือ Third Party Verifier สาม อี แก ที Green Credit เว็บไซต์ อี จี ซี ดอท อี แก ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สำหรับผู้ที่สนใจข้อมูลและผลิตภัณฑ์พลังงานสีเขียวของกฟผ.อาทิ เครดิต เร็กซ์ และเครดิตจากคาร์บอน เครดิตตามกลไก ทีเวอร์ ที่รับการรับรองโดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน ทั้งนี้เพื่อเป็นอีกหนึ่งกลไกที่ช่วยส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาการผลิตและใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนภายในประเทศ ให้เห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น สอดรับกับทิศทางการเติบโตของพลังงานสีเขียว ทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับกลุ่มผู้ประกอบการชั้นนำทั่วโลก และกลุ่มบริษัท อาร์ อี หนึ่งร้อย ที่ต้องการเข้ามาลงทุนที่มุ่งเน้นการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ซึ่งจะมีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอันจะนำไปสู่การจ้างงาน สร้างรายได้ ตลอดจนขับเคลื่อนประเทศไทย บรรลุเป้าหมายข้อตกลงปารีส ในการลดก๊าซเรือนกระจกลง ร้อยละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สู่การเป็นสังคมคาร์บอนต่ำได้สำเร็จต่อไปสนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ท่านผู้ชมครับไปต่อกันที่ข่าวของกฟผ.และปตท.ลงนาม MOU โครงการ LNG Receiving Terminal หนองแฟบค่ะ เพื่อเสริมความมั่นคงพลังงานไฟฟ้าในประเทศค่ะ
กฟผ.จับมือปตท.ลงทุนโครงการ LNG Receiving Terminal หนองแฟบ จังหวัดระยอง ขนาด เจ็ดจุดห้า เอ็ม ที พี เอ เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ และเสริมความมั่นคงพลังงานไฟฟ้าในประเทศ และเป็นศูนย์กลางการซื้อขายก๊าซธรรมชาติเหลวในภูมิภาคอาเซียน Regional แอล เอ็น จี Hub ในอนาคต คุณบุญญนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่ากฟผ.ได้ลงนามข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับคุณอรรถพล เลิศพิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนในการร่วมลงทุนโครงการก่อสร้างคลังจัดเก็บและแปรสภาพก๊าซธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี Receiving Terminal แห่งที่สองตำบลหนองแฟบจังหวัดระยองเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่และเสริมความมั่นคงพลังงานไฟฟ้าในประเทศโดยที่ปรึกษากฟผ.จะเร่งดำเนินการประเมินมูลค่าโครงการดังกล่าวเพื่อกำหนดเงินการลงทุนในส่วนของกฟผ.ให้มีความที่ชัดเจนมากขึ้นซึ่งจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนเสนอขออนุมัติจากครม.ต่อไปโดยคาดว่าจะจัดตั้งบริษัทร่วมทุนได้ภายในไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การลงนามครั้งนี้สืบเนื่องจากมติในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ กพช.เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชอบแนวทางการส่งเสริมการแข่งขันในกิจการก๊าซธรรมชาติระยะที่สองและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานก๊าซธรรมชาติเพื่อรองรับโครงการโรงไฟฟ้าตามแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้า พี ดี พี สองพันสิบแปด เลฟ หนึ่ง ระบบท่อส่งก๊าซและ แอล เอ็น จี Terminal โดยให้กฟผ.ปรับรูปแบบการลงทุนจากโครงการ เอฟ เอส อาร์ ยู ในพื้นที่อ่าวไทยตอนบน เอฟ หนึ่ง เป็นการร่วมลงทุนกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน สัดส่วน ห้าสิบต่อห้าสิบ ในโครงการ แอล เอ็น จี Receiving Terminal แห่งที่สอง ตำบลหนองแฟบ จังหวัดระยอง ขนาด เจ็ดจุดห้า ล้านตันต่อปี เอ็ม ที พี เอ คาดการเงินลงทุนเบื้องต้นประมาณ สองหมื่น ล้านบาท สำหรับโครงการ แอล เอ็น จี Receiving Terminal หนองแฟบ เป็นคลังจัดเก็บและแปรสภาพก๊าซ แอล เอ็น จี แห่งที่สองของประเทศไทย ซึ่งสร้างขึ้นต่อจาก แอล เอ็น จี Receiving Terminal มาบตาพุดจังหวัดระยอง ของบริษัท พี ที ที แอล เอ็น จี จำกัด พี ที ที แอล เอ็น จี โดยมีมูลค่าการลงทุน สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท เริ่มก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมีกำหนดแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรองรับการนำเข้า แอล เอ็น จี เจ็ดจุดห้า ล้านตันต่อปี โดยกฟผ.จะเข้าร่วมลงทุนในสัดส่วน ห้าสิบต่อห้าสิบ และจัดตั้งบริษัทร่วมทุน ร่วมกันทำให้ขยายขีดความสามารถในการนำเข้า แอล เอ็น จี ของประเทศไทย จากเดิม สิบเอ็ดจุดห้า ล้านตันต่อปี เพิ่มเป็น สิบเก้า ล้านตันต่อปี นับเป็นการสร้างความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยในอนาคต พร้อมทั้งเป็นศูนย์กลางการซื้อขายก๊าซธรรมชาติเหลวในภูมิภาคอาเซียน Regional แอล เอ็น จี Hub ตามนโยบายของรัฐบาล
ท่านผู้ชมคะในแวดวงพลังงานนะคะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นมากมายค่ะรายการพลังงานวันนี้นะคะจะนำเสนอให้ได้ชมเป็นประจำนะคะไปชมกันเลยค่ะ
บางจากจับมือ เอ็ม จี สนับสนุนการใช้รถพลังงานไฟฟ้า เตรียมเปิดให้บริการสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า เอ็ม จี Supercharge ในสถานีบริการน้ำมันบางจาก ห้าสิบ แห่งทั่วกรุงเทพ นนทบุรี และสมุทรปราการ คุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บมจ.บางจากคอร์ปอเรชั่น เปิดเผยว่า บางจากได้จับมือกับ เอ็ม จี ในการเปิดสถานีชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือรถ อี วี ในสถานีบริการน้ำมันบางจาก ที่ผ่านมาบางจากได้ขยายสถานีชาร์จรถ อี วี ภายในสถานีบริการน้ำมันบางจากอย่างต่อเนื่อง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถ อี วี ที่เพิ่มขึ้น การจับมือกับ เอ็ม จี ในครั้งนี้จะทำให้สถานีบริการน้ำมันบางจาก มีสถานีชาร์จรถ อี วี ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ครอบคลุมทุกภูมิภาค ทุกทิศทั่วไทย เป็นเพื่อนร่วมเดินทางเคียงข้างผู้ใช้รถ อี วี ในทุกเส้นทาง สถานีชาร์จรถ อี วี ถือเป็นส่วนหนึ่งของการนำนวัตกรรมสีเขียวที่ยั่งยืนสู่ผู้บริโภค ผ่านสถานีบริการน้ำมันบางจาก ซึ่งเป็น Greennovative Destination ของนักเดินทาง นอกจากการร่วมมือกันในด้านสถานีชาร์จรถ อี วี แล้ว ในอนาคตบางจากกับ เอ็ม จี ยังมีแผนที่จะร่วมมือกันในด้านอื่นๆ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคต่อไป ทางด้านคุณจางไหโป กรรมการผู้จัดการบริษัท เอส เอ ไอ ซี Motor ซี พี จำกัด และบริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัด เปิดเผยว่าการร่วมมือกับบางจากจะช่วยสร้างความมั่นใจและปลดล็อกความกังวลของคนไทยในการใช้งานรถยนต์พลังงานไฟฟ้า นับเป็นก้าวสำคัญที่จะผลักดันการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทยให้เติบโตขึ้น ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยก้าวสู่สังคมยานยนต์ไฟฟ้าได้เร็วยิ่งขึ้น ปัจจุบัน เอ็ม จี ได้ติดตั้งสถานีชาร์จที่ศูนย์บริการ เอ็ม จี แล้ว หนึ่งร้อยแปด แห่งทั่วประเทศ และมีแผนจะขยายให้ครอบคลุมทั่วประเทศ โดยสามารถตรวจเช็คข้อมูล สถานีชาร์จ ค้นหาและนำทางไปสถานีชาร์จผ่านระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ iSmart ได้อีกด้วยค่ะ สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ท่านผู้ชมคะเราจะไปที่ข่าวของบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนนะยังสร้างความต่อเนื่องในการเปลี่ยนผ่านธุรกิจหรือว่าบ้านปู Transformation นะคะต่อยอดกลยุทธ์ Greener and Smarter ค่ะสร้างระบบนิเวศด้านพลังงานให้กับกลุ่มบ้านปูนะคะใน สิบ ประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะเพื่อที่จะมุ่งเดินหน้าสู่เป้าหมายความยั่งยืนด้านพลังงานนะคะแล้วก็สร้างความสามารถในการแข่งขันและการตอบสนองด้านพลังงานแห่งอนาคต
บ้านปูนำ digital transform ธุรกิจในออสเตรเลีย มุ่ง megatrend พลังงานสะอาด คงสัดส่วนธุรกิจถ่านหิน พร้อมเล็งโอกาสขยายพอร์ตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเพิ่ม ผลักดันสู่เป้าหมายเพิ่มกำลังการผลิตในมือ แตะ หก พันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณสมฤดีชัยมงคล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าบริษัทมีแผนเพิ่มสัดส่วนพลังงานสะอาดในประเทศออสเตรเลีย หลังจากกลุ่มบ้านปูได้จัดตั้งบริษัทบ้านปู Energy ออสเตรเลียเพื่อดำเนินงาน โดยจะมุ่งเน้นใน สาม ด้านคือ โครงการพัฒนาธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Decarbonization Project การพัฒนาโซลูชันด้านพลังงาน Energy Solution และการบริหารจัดการพอร์ตโฟลิโอเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด Portfolio Optimization โดยล่าสุดได้ลงทุนในโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ที่เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้ว สอง แห่งได้แก่ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เบอริล กำลังการผลิต หนึ่งร้อยสิบจุดเก้า เมกะวัตต์ และโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์มานิลดากำลังการผลิต ห้าสิบห้าจุดเก้า เมกะวัตต์ ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ นอกจากนี้โครงการปั๊ม Hydro Energy Storage ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีและการวิจัยชั้นนำของโลกที่ทางบริษัทได้รับเงินสนับสนุนจำนวนหนึ่งจากสำนักงานพลังงานทดแทนแห่งออสเตรเลียและรัฐบาลของรัฐนิวเซาท์เวลส์ในการศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาโครงการพลังงานน้ำที่สามารถเก็บกักไว้ที่เหมืองใต้ดินในบริเวณที่ทำเหมืองเสร็จสิ้นแล้วเพื่อสร้างพลังงานหมุนเวียนที่มีต้นทุนต่ำจ่ายให้กับระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลักคาดว่าจะมีกำลังการผลิตไฟฟ้าขนาด หกร้อย เมกะวัตต์การจัดหาพลังงานหมุนเวียนผ่านนวัตกรรมในโครงการนี้ถือเป็นส่วนสำคัญที่จะต่อยอดระบบนิเวศด้านพลังงานของบ้านปูให้ก้าวสู่เป้าหมายกำลังการผลิตไฟฟ้ารวม หกพันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ท่านผู้ชมครับไปที่ข่าวของ พี ที จี ค่ะเสิร์ฟกาแฟพันธุ์ไทยนะฮะเติมความสดชื่นให้กับทีมแพทย์พยาบาลจิตอาสาที่ศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
คุณอนันต์รัตนมั่นคง ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการ บริษัทกาแฟพันธุ์ไทยจำกัด บริษัทในกลุ่มบริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชน หรือ พี ที จี นำเครื่องดื่มร้อนและเย็น กาแฟพันธุ์ไทย เพื่อบริการฟรี แก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า รวมทั้งจิตอาสาที่ร่วมปฏิบัติงานอำนวยความสะดวก และดูแลประชาชนที่มาฉีดวัคซีน เพื่อเพิ่มพลังและเติมความสดชื่น โดยมีดอกเตอร์จงรักวัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นผู้รับมอบ ณ ศูนย์บริการฉีดโควิด เค ยู สู้โควิด สิบเก้า ณ อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ท่านผู้ชมคะข่าวสาระความรู้ความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงานมีอะไรนะคะใครที่อยากจะบอกกล่าวให้สังคมได้รับรู้นะคะก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะที่รายการพลังงานวันนี้นะคะเราจะนำมาเผยแพร่ให้นะคะในการออกอากาศทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ล่ะค่ะและท่านผู้ชมนะคะยังสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกับทางรายการได้ผ่านทาง Facebook Fanpage พลังงานวันนี้และสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังผ่านทางช่อง YouTube ได้ด้วยนะคะเราขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะแล้วก็เราจะพบกันนะท่านผู้ชมคะทุกวันอาทิตย์นะคะ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สาม สิบสอง ค่ะ กับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ